ร้อยได้แล้ว เอ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะไม่เย็บต่อแล้ว
หวานซี เอ๊ะเย็บเสื้อผ้าอยู่นี่เองเหรอ โอ้ย โอ้ย เอ๊ะแล้วหายไปไหนแล้วเนี่ย หวานซี
หงุดหงิดจังเลย
หงุดหงิดอะไรเล่าก็แค่เย็บผ้าไม่ได้มันก็แค่นี้เองอะ
ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวสิ
อ๋อแล้วยังมีเรื่องอะไรอีกอะ ฮะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ เจ้าลงแรงตั้งใจปลูกน่าเสียดายจังเลยอะ วานซีนี่ เสื้อผ้าน่ะเย็บใหม่ได้ดอกไม้ก็ปลูกใหม่ได้ไม่เห็นจะต้องอารมณ์เสียเลยนี่นา
รู้สึกสับสนไปหมดทนไม่ไหวแล้ว
ถ้าอย่างนั้นข้าจะบอกเจ้าแล้วกันบ่ายวันนี้หลวงตามีธุระ ไม่ไปต่างจังหวัดแล้วล่ะเจ้าจะว่ายังไงล่ะวานซี
อ๋อ
อ้าว นี่วานซีเจ้าอย่าเป็นอย่างนี้สิอะใช่แล้วพรุ่งนี้ที่โรงเรียนมีการแข่งขันท่องอ่านบทกลอนเจ้าเตรียมพร้อมหรือยังล่ะ เรื่องนี้เจ้าถนัดที่สุดไม่ใช่เหรอ อ้าวจะไปไหนอะ
ไปเตรียมตัวไง ศิษย์พี่รองผักล้างเสร็จแล้วครับ
อ๋อเอออืม อืม อ้าว
ศิษย์พี่ใหญ่เลยที่ท่านสั่งครับ
เออ
หลวงตาดื่มชาครับ
อืม
หวานซีถือให้ดีๆนะ
อ๋อครับ
ฮะ หวานซีเจ้าเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
ไม่เป็นไรครับศิษย์พี่ข้าจะไปอ่านหนังสือแล้ว
วันสี
หลวงตา
คือว่านะจีวรของหลวงตานะขาดแล้วจะเย็บสักหน่อยตาของหลวงตาไม่ค่อยจะดีจะช่วยสนเข็มให้หน่อยได้ไหม
ครับ ได้แล้วครับหลวงตา
ขอบใจมากนะ เมื่อ30 ปีก่อนหลวงตาเพิ่งมาถึงเมืองนี้บริเวณนี้ยังเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าต่อมาก็เกิดแผ่นดินไหวบ่อยๆมีน้ำไหลบ่าจากภูเขาแล้วก็มีภัยแห้งแล้งอีก ตอนนั้นหลวงตายังหนุ่มจิตใจก็มีแต่ความอุดอู้เบื่อไปหมด หลวงตาเองก็อยากจะรีบแก้ไขปัญหาทั้งหมดให้ได้
แล้วต่อมาแล้วครับ
ต่อมาหลวงตาก็เข้าใจว่าไม่ว่าอุปสรรคหรือความหงุดหงิดใดๆล้วนเป็นเรื่องแค่ชั่ววูบเท่านั้นเอง ถ้าไม่ฟันฝ่าอุปสรรคก็ไม่เกิดปัญญาล้มลงที่จุดไหนก็ต้องลุกขึ้นจากจุดนั้น
แต่ว่าภายในใจมันรู้สึกแย่ไปหมดเลย รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดเลยครับ
ความหงุดหงิดอาจจะทำให้คนเราท้อแท้แต่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันให้เกิดความเข้มแข็งในการฟันฝ่าอุปสรรคได้นะ
งั้นตามที่หลวงตาเล่ามาทั้งหมดศิษย์ก็ไม่น่าเสียเวลาไปกับความหงุดหงิดเลยใช่ไหมครับ
วันซีน่าจะไปไหน
<laughs> ศิษย์คิดได้ละศิษย์จะไปช่วยศิษย์พี่ทำงาน
<laughs>